ก็แต่ว่าเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยว แจ้งแจ้งให้ทราบ
เขามาแจกอุปกรณ์กีฬาเห็นเด็กเตะฟุตบอลเยอะ
เหรอเหรอ อ่ะเด็ก โอ้โหนี่ แฟนพันธุ์แท้ครับ
พอดี
แฟนพันธุ์แท้
วันวันเด็กเขาไม่ได้จัดครับ เขาม
ครับ แล้วทำไมถึงได้ไปีเล่นลูกพาไปอ่ะ
เรื่องของโรคระบาด เขาก็เลยเอานี้มามอบให้เด็กเห็นเด็กเตะฟุตบอล ตอนเย็น
โอเคตอบได้ดีมากแล้วนี่
ใครเคยขึ้นไปชั้นสองบ้าง
ก็มีทำ
มีสี่สนามนะครับ สนามเท่ากันเป็นสนามหญ้าเทียมที่ได้มามอบ
ปัญหาสิ่งรางวัล
อุปกรณ์กีฬาคือลูกฟุตบอล
มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็ก
เบื้องต้นให้ก่อน นะครับ นะครับ ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ยังทำอะไรได้ ติดภารกิจบางนะครับ จะเป็นเบอร์ห้ากับเบอร์สี่นะครับ
ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่มามอบให้กับเด็กครับ เนื่องจากปีนี้จัดงานวันเด็กไม่ได้ ก็คือของขวัญวันเด็ก <laughs>
เอออ้วนชันเข่าไม่ได้อ้วนก็นั่งก็ได้ นะครับ
หนึ่งสองสาม แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศ
ครับขอบคุณมากครับ ไว้โอกาสต่อไปนะครับ
ก็สภาพสิ่งแวดล้อมภายในสนาม ตอนเย็นแล้วไม่มีคนเล่นเปตอง